สวัสดีค่ะจ๋านะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ pick a card นะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้คำถามคือวิธีแก้เคล็ดที่ควรจะทำในช่วงนี้ เรามาดูซิวิธีแก้เคล็ดวิธีเสริมดวงที่เราควรทำในช่วงนี้คืออะไร วิธีแก้เคล็ดวิธีเสริมดวง ในช่วงนี้ของคนกองที่หนึ่งคือ วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงของคน กองที่สอง คนกองที่หนึ่งนะคะอ้าว โอ้ ให้ทำบุญนะคะ อาจจะทำบุญแบบกับพระหรืออาจจะเป็นที่แบบเราศรัทธาก็ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าวัดอย่างเดียวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการปฏิบัติบูชาได้นะเดินจงกรมนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้นะคะหรือทำตัวเองให้อยู่ในศีลห้าก็ได้ ก็ อันนี้ เป็นการช่วยเหลือนะคะ ก็อาจจะเป็นการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาให้ความรู้ เหมือนแบบให้การช่วยเหลือแก่คนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ จะเป็นคนก็ได้จะเป็นสัตว์ก็ได้นะจริงๆแล้วช่วยได้หมดเลยยื่นมือเข้าไปช่วยเขาด้วยแบบความตั้งใจจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้นะคะแก้เคล็ด อันนี้ถือไม้เห็นไหม <laughs> ถือไม้อยู่มีฟุตบอลยิ้มแย้ม อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบ โดนแบบ เขาเรียกว่าอะไรหักหลังบ่อยแอบแทงข้างหลังบ่อยอะไรอย่างเงี้ยหน้าซื่อใจโคดอะไรเงี้ยหน้าเนื้อใจเสืออะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วเนี่ย ยังให้จับมืออยู่นะแต่ว่าให้ยิ้มแต่ว่าเห็นไหมเท้าเอว คือก็ไม่ได้แบบว่าไม่ระวังตัวเลยนะก็ระวังตัวอยู่นะแต่ว่าก็หน้าตาก็ยังยิ้มแย้มอยู่ คิดว่าวิธีแก้เคล็ดเนี่ยก็ อาจจะเป็นลักษณะที่เหมือน ไม่เล่นเกมกับเขาต่อ ก็ให้แค่รู้ให้ระวังให้ยิ้มให้แบบรักษาความสัมพันธ์แต่ว่าคบได้ก็คบคบไม่ได้ก็คบห่างๆหน่อยคบน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรา ไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบให้แค่ให้ระวังตัวให้เตรียมพร้อมเฉยๆแต่ถ้าสมมติเขามาปุ๊บเราก็พร้อมสวนนะแต่ว่าถ้าเขายังไม่ทำอะไรเราก็ดูไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการต่อกรรมกันไปอะไรเงี้ย ให้ปรับจูนพลังงานตัวเองให้แบบ บวกบวกเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยมีขอบเขต ชัดเจนแต่ว่าอย่าล้ำเส้น เพื่อที่ว่าเราจะไม่เป็นการไปสร้างกรรมต่อกรรมต่อเวรกันต่อไปเราจะได้แบบหลุดอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นเกมอะฟุตบอลมีขาวมีดำเห็นไหม เป็นลูกกลมๆ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเรา react ไป เราไม่รู้ว่าคนข้างเนี้ย เราเห็นว่าเขาอาจจะด้อยกว่าตัวเล็กกว่า แต่เขาอาจจะแรงก็ได้นะ บางทีแบบคนเงียบๆเงี้ยนึกออกไหม แต่เขาเอาจริงเหมือนที่เขาบอกว่าหมาเห่าหมาไม่กัด บางทีเราอาจจะแบบ ไปเจอคนจริงเงี้ย หรือแบบบางคนเขาก็จะบอกว่าอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือใช่ไหม คือยอมได้ยอมหยวนได้หยวน ยิ้มยอมหยุดเย็นไว้ก่อน เพื่อที่ว่าตัดซะ ไม่ต้องเอาพลังงานของเราอะไปยุ่งกับเขา เพราะ energy ของเราอะมันก็จะได้เสถียร แล้วก็รักษาให้มันอยู่ในไว้ที่มันบวกบวกเข้าไว้อะไรเงี้ย ไม่แบบ ไม่ไปโกรธ ไม่ต่อความยาวสาวความยืดอะไรประมาณเนี้ย ก็ยิ้มยิ้มยอมยอมเจอครั้งเดียวหงุดหงิดครั้งเดียว ดีกว่ายาวไปเจอแบบบางคนมัน เนาะสมัยนี้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย โอเค ก็อันนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็ให้ไปทำบุญเนาะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของความรู้ความ คำสอนอะไรอย่างเงี้ยได้ ถวายดอกบัวได้นะคะ ถวายดอกบัวได้ ถวายพระอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ กองที่สองนะคะ แก้เคสเสริมดวงเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นเหมือนการชี้แจง การสอน การแจกแจง การแบบชี้ชวนให้เห็น ให้ดู ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มองว่าน่าจะเป็นการช่วยเหลือ การ guideline ให้กับผู้คนอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะไม่ใช่แบบต้องเป็นคนที่เจอหน้ากันเท่านั้นนะ อาจจะแบบทุกช่องทางโซเชียลมีเดียหรือทำอะไรก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยคนทางอ้อมเหมือนกันอะไรเงี้ย บอกในสิ่งที่เรารู้ชี้แจง guideline ให้คำแนะนำดีๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ปรับพลังงาน มีแก้เคล็ดก็คือให้ปรับพลังงานโดยการไปท่องเที่ยวนะคะ อาจจะไปทางน้ำทางทะเลหรือว่าไปภูเขา ให้ไปเจอกับสายลมแสงแดดบ้างนะคะ เพื่อให้ใจเรามันเบาให้มันแบบ freedom อะไรเงี้ย แล้วก็รักษา energy บวกๆ โดยการที่แบบว่าอยากทำอะไรทำ อยากลองอะไรลองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องสนใจอายุไม่ต้องสนใจอะไร ก็คือรักษา energy ความเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ เพราะว่ารักษาความเป็นเด็กเนี่ยมันคือความกล้า ความกลัวน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย อยากที่จะรู้ อยากที่จะลอง อยากจะเล่นสนุกไปทุกสิ่งนะคะ ให้ keep energy นี้ไว้ ให้ไปเปิดประสบการณ์ ให้เดินทางไปเจอสถานที่ผู้คนใหม่ๆ ช่วงนี้จะเป็นการเติม energy ของคุณได้ดีนะ แล้วก็อันนี้นะคะ สิ่งที่คิด สิ่งที่ สิ่งที่คิดไว้นี่เห็นไหมผู้หญิงคนนี้นะคะ ตัวจริงเขาคือคนนี้ แต่เขาอะเห็นตัวเองในกระจกแบบนี้ อันนี้ก็คือการ manifest อย่างหนึ่ง เห็นภาพที่ตัวเองต้องการอย่างชัดเจน อยากเป็นคนแบบไหน ตัวตนเป็นยังไง เห็นภาพให้มันชัดเจน แต่สิ่งสำคัญคือหาวิธีการลงมือทำเพื่อให้ฝันที่เราคิดเนี่ยมันเป็นจริงด้วย ไม่งั้นมันจะมีแกลบ เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกของความฝันไม่ได้เนาะ มันจะเป็นภาพมายาถ้าเราไม่ได้ลงมือทำนะคะ ฝันกลางวันกับฝันที่เป็นจริงต่างกันที่การลงมือทำนะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะ รักษาไว้ รักษา energy บวก แล้วก็ให้ลงมือทำเยอะๆนะคะ คิดอะไรทำเลย คิดอะไรทำเลย ประมาณนี้นะ